มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรม
ก้าวท้าใจซีซั่น 3 100 วัน 100 กิโลเมตร
ตั้งแต่วันที่ 15 กุมภา ถึง 8 มิถุนา 2564
พวกเราชาวสาธารณสุขจังหวัดชุมพร พร้อมรับคำท้า ก้าวท้าใจซีซั่น 3 เฮ้
ปฐมพร ปฐมเมืองแห่งทักษิณ ภูมิใจถิ่นมาตุภูมิด้วยใจภักดิ์ ภูมิพลมหาราชาข้าประจักษ์ พิทักษ์เมืองชุมพรผ่านพ้นภัย
พวกเราสาธารณสุขอำเภอพะโต๊ะ พร้อมรับคำท้า ก้าวท้าใจ ซีซั่น 3
มุ่งมั่นงานด้วยวิญญาณสาสุขไทย ก้าวไกล
สาธารณสุขอำเภอพุทธโธ พร้อมรับคำท้า เฮ้
รักษา รักศักดิ์ศรีสร้างคุณค่าสถาพร น้อมดวงจิตตามธูปเทียนธง ก้มกราบองค์กรมหลวงชุมพร มั่นสัญญาต่อเจ้าฟ้าอาภากร สุขภาพคนคือหลักชัย ปฐมพร ปฐมเมืองแห่งทักษิณ